วันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา The Twin Towers Hotel Bangkok มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านการให้บริการที่ครบครันบนทำเลใจกลางเมืองกรุง ได้จัดงานแถลงข่าว การจัดประกวดมิสแกรนด์ชัยนาท 2025 Presented by The Twin Towers Hotel Bangkok อย่างยิ่งใหญ่ เปิดตัวผู้บริหารของโรงแรม The Twin Towers Hotel Bangkok คุณหยก ฉัตรณภัทร จิตรเสนี นักธุรกิจสาวสวยไฟแรง ตัวแทนผู้ถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ชัยนาทในปีนี้อย่างเป็นทางการแท็กทีมคุณแอนเดรีย กานิกาเลขาวนิชร่วมบริหารในตำแหน่งผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ชัยนาท 2025 เพื่อเฟ้นหาสาวงามที่มีศักยภาพในการเป็นกระบอกเสียงด้านการท่องเที่ยว และเป็นตัวแทนของจังหวัดชัยนาทไปคว้าชัยในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ งานยังได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนหลักในการจัดประกวดมาร่วมพูดคุยในครั้งนี้ด้วย และไฮไลท์สำคัญ การเปิดตัวมงกุฎเกียรติยศลูมินัสสกายโดยคุณอายพรภักดิ์มิสแกรนด์ชัยนาท 2024 สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแขกและนักท่องเที่ยวภายในงานเป็นอย่างมาก ท่ามกลางความยินดีของ PD 77 จังหวัด และสาวงามเวทีมิสแกรนด์ที่มาร่วมงาน หลังจากนี้จะมีการเก็บตัวของผู้เข้าประกวดในวันที่ 19-20 กันยายนนี้ ที่โรงแรม The Twin Towers Hotel Bangkok พร้อมกิจกรรมพิเศษมากมายค่ะ
ประสงค์ในการจัดงานแถลงข่าววันนี้หน่อยค่ะ
วัตถุประสงค์ในการ
วัตถุอะไรนะคะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานแถลงข่าววันนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะค่ะว่าทางโรงแรมอะค่ะ เป็นธุรกิจที่เอาจริงๆว่า ในการสนับสนุนสปอนเซอร์ของ Miss Grand เนี่ยยังไม่เคยมีธุรกิจโรงแรมเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเนี้ยทางพี่หยกมองว่าเราอะตอนเนี้ยทางมิสทางโรงแรมมีความพร้อมแล้วค่ะ ในไม่ว่าจะเป็นด้าน service บริการเนาะหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากจะหาช่องทางใหม่ ๆ ในการที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์ของเราอะไรอย่างงี้ค่ะให้กับทางอื่น พี่หยกก็เลยคิดว่าเลือกที่จะใช้ Grand Thailand เนี่ยแหละค่ะ Miss Grand เป็นช่องทางแรกในการที่จะโปรโมทออกไปอะค่ะ
คุณหยกนะคะ การเข้ามาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของการประกวดมิสแกรนด์ชัยนาทนะคะ ของโรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์นะคะ
ค่ะ
มีความมุ่งหวังอย่างไรบ้างอะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะเป็นช่องทางการตลาดใหม่ ๆ ให้กับโรงแรมค่ะ เป็นการโปรโมทแล้วก็อย่างที่บอกนะคะด้วยความที่ Miss Grand Thailand อย่างที่หยกเห็นนะคะ ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มันไม่ใช่แค่นางงามแล้วค่ะ มันเป็นการทำหลาย ๆ อย่างธุรกิจหลาย ๆ อย่างโปรโมทหลาย ๆ อย่างโดยความที่ใช้ Miss Grand แต่ละจังหวัดนี่มีศักยภาพในการโปรโมทมาก พี่หยกก็เลยคิดว่าในการใช้นางงามเนี่ย ลองซิใช้นางงามมาโปรโมทธุรกิจโรงแรมของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดูแล้วที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้มิสแกรนด์นี่มีศักยภาพไม่ว่าไม่ใช่แค่ความสวยนะคะ สามารถขายได้หลายอย่างเลยค่ะ ก็เลยอ่ะลองดูซิเผื่อจะมาช่วยโปรโมทธุรกิจของพี่หยกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หยกนะคะเมื่อกี้บนเวทีมีการพูดถึงผู้สนับสนุน
ค่ะ
หลากหลายธุรกิจ
ค่ะ
ค่ะอยากให้กล่าวถึงผู้สนับสนุนหลักของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จริงๆผู้สนับสนุนหลักของเราอะค่ะตอนนี้จะเป็นโรงพยาบาลนะคะธนบุรีบำรุงเมืองค่ะคืออย่างที่บอกค่ะว่าอย่างของพี่โอก็เป็นธุรกิจบริการนะคะโรงแรมทีนี้เนี่ยเราเนี่ยอยากจะทำให้บริการครบวงจรมีธุรกิจโรงพยาบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อที่ว่าจะดูแลน้องๆในการที่ก่อนที่จะเข้าประกวดเนี่ยค่ะความพร้อมหลายๆอย่างอะค่ะ องค์รวมเขาเรียกว่าองค์รวมนะเดียเนาะองค์รวมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงามหรือว่าความพร้อมในด้านร่างกายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะไม่ว่า
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่เหมือนที่อื่นๆที่อาจจะให้เฉพาะความงามอย่างเดียวแต่ว่าเราจะให้ความพร้อมองค์รวมเลยค่ะทั้ง body full body เลยค่ะตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะรวมไปถึง mind ด้วยนะคะเราจะให้เช็คอ่ะพูดอันนี้พูดได้เนาะว่าเราจะให้เช็คแบบว่าความพร้อมของสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยว่าโอ้น้องอาจจะเครียดหรือเปล่าก่อนเข้าประกวดใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะรวมไปถึงร้านอาหารแล้วก็คลินิกเสริมความงามเนาะที่มาเป็นผู้สนับสนุนให้เรา
ใช่ค่ะ partner เราเยอะนะคะ partner เรามีหลายส่วนเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
ถามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ได้ยินมาว่ามงกุฎมีความพิเศษนะคะอยากให้เล่าถึงความพิเศษตรงนี้ให้หน่อย
โอ้ย
ค่ะอ๋อใน part มงกุฎต้องบอกเลยว่ามีความภูมิใจมากๆค่ะเพราะว่าตัวแอนเดียเองเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อมงกุฎเองนะคะแล้วก็ ออกแบบมีส่วนหนึ่งในการออกแบบแล้วก็ สร้างมีการเขียนแรงบันดาลใจว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบไหนนะคะก็คือมงกุฎของเราเนี่ยเราเลือกอัญมณีสีฟ้านะคะเพื่อให้ เปรียบเสมือนค่ะมีแรงบันดาลใจมาจากดาวที่ส่องสว่างในท้องฟ้านะคะ ชื่อว่า Luminous Sky นะคะ ค่ะแล้วก็ตรงยอดของมงกุฎอะค่ะเราก็เลือกที่จะให้สูงที่สุดนะคะเพราะว่าเปรียบเสมือนกับโรงแรมของเราที่ตั้งอยู่กลางเมืองของเมืองกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะหลังจากการประกวดค่ะจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรอีก
โอ้แน่นอนค่ะเพราะว่าเรามี partner ต่างๆนะคะคือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวยังจะอุบไว้ก่อนเรายังไม่สามารถบอกได้แต่ว่าน้องๆผู้เข้าประกวดอาจจะพอรู้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราจะมีพาไปไหนบ้างแต่รับรองค่ะว่าแหวกแนวไม่เหมือนจังหวัดอื่นแน่นอนค่ะเพราะด้วยความที่ ของพี่เป็นโรงแรมอะเนาะเราจะต้องมีอะไรที่มันแหวกแนวกว่าจังหวัดอื่นแน่นอนค่ะ
สุดท้ายนะคะฝากถึง กิจกรรมของมิสแกรนด์
อ่ะเดียจ้ะ
ฝากถึง เด็กๆนะคะเด็กๆดีกว่าที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะแล้วก็ผู้เข้าประกวดท่านไหนนะคะที่ยังลังเลอยู่เนี่ยอยากให้รีบตัดสินใจนะคะไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะลงจังหวัดไหนนะคะไม่ใช่แค่แกรนด์ของชัยนาทอย่างเดียวแต่ว่ามิสแกรนด์ทุกจังหวัดนะคะยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ความมั่นใจนะคะที่จะไปคว้ามงทองนะคะ อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะมาสมัครเร็วๆค่ะแล้วก็มาร่วมไปคว้ามงทองไปด้วยกันค่ะ
กำหนดปิดรับสมัครวันไหนอะไร
ปิดรับสมัครของเราจะเป็นวันที่ 15 เนาะ 15 เดือนหน้าค่ะ
กลางเดือนหน้า
เพราะว่าเดี๋ยวจะจัดวันที่ 20 กันยายน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จะจัด final วันที่ 21 กันยาค่ะ
ฝากถึงน้องๆนะคะที่ยังลังเลอยู่นะคะไม่ต้องลังเลค่ะเพราะว่าอย่าง Twin Tower เนี่ยตอนปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราเข้ามาจับเวทีนางงามเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาไปด้วยกันค่ะน้องๆทุกคนก็ใหม่มากเหมือนกันค่ะเรามาไปด้วยกัน มีอะไรสนุกๆให้ทำกันเยอะค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
แล้วรับผู้สนับสนุนเพิ่มเติมได้ติดต่อ
เดี๋ยวพี่หยกดูแลให้ ได้แน่นอนค่ะยังรับอยู่เสมอค่ะยังรับอยู่ตลอดค่ะ
ยังรับค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างครับถ้าเกิดจะมีผู้สนับสนุน
ช่องทางการสนับสนุนดูได้ใน Facebook เลยค่ะมีเบอร์ติดต่อให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ใช่ สามารถทักมาในเพจของ Miss Grand China ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้วยความว่าเป็นมือใหม่นี่มีความกังวลใจอะไรไหมฮะหรือว่า
จริงๆก็แอบ ถามว่ากังวลไหมก็มีความกังวลค่ะ แต่ว่าในความมั่นใจเนี่ยค่อนข้างเกินร้อย เพราะว่าเรามุ่งมั่นแล้วเราก็ตั้งใจว่ามันจะต้องออกมาดี เราก็เลยพยายามเลือกทีมงานแล้วก็ ทุกอย่างที่มีคุณภาพค่ะ รวมไปถึงบุคลากรของโรงแรมเองของ organizer เอง หรือว่าของทีม กองชัยนาทเองอะค่ะ พวกเราก็ค่อนข้างคัดสรรกันมาเพื่อให้ทุกอย่างดีที่สุด perfect ที่สุดเพื่อมาให้ดูแลน้องๆค่ะ
ปีนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่ามันไม่ใช่ใหม่แค่น้องๆนะคะเป็นใหม่สำหรับ ผู้ถือลิขสิทธิ์ด้วยค่ะเพราะว่าเป็นธุรกิจอย่างที่บอกไปค่ะว่าธุรกิจโรงแรมอ่ะมันยังไม่เคยธุรกิจโรงแรมไหนที่จะมาถือลิขสิทธิ์มาก่อนเลยค่ะแต่ว่าเรามองว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็อยากเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆที่แบบอาจจะลังเลอยู่หรือว่าอยากจะลองดีไม่ลองดีมาค่ะมาไปด้วยกันค่ะเพราะว่า เดี๋ยวคิดว่ามันเป็นโอกาสค่ะยังไงมาค่ะมาสนุกไปด้วยกันค่ะยังไงเป็นโอกาสอยู่แล้วน้องๆทุกคน เข้ามาในเวทีแกรนด์แล้วยังไงก็ไปต่อได้ค่ะมันไม่ใช่จบแค่ตรงนี้แน่นอนค่ะ
เชิญน้องพูดถึง วันนี้นิดนึงที่ว่าได้เชิญมงกุฎด้วย
อ๋อ
แล้วก็
อ่า
ก็
เชิญชวนน้องๆ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ เหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ทาง PD ชัยนาทนะคะ ก็คือต้อนรับอาอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของ ข้าวแบบว่า <laughs> ข้าวปลาอาหารก็คืออิ่มท้องมากขอบคุณทาง
อิ่มท้อง
ทวินโฮเทลด้วยค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าวันเนี้ยก็คืออย่างที่หนูบอกค่ะ ก็คือกรรมการต้องหนักใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนก็คือสวยมากๆ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะที่กำลังตัดสินใจนะคะ อยาก Road to Miss Grand China นะคะ บอกเลยว่ามาเถอะไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าจากที่ฟังจากกิจกรรมตะกี้ก็คือมันน่าสนุกทุกอันเลยก็คือ ถ้าไม่ติดว่ามงแล้วก็คืออยากมา
<laughs> มาด้วย
เหมือนกันค่ะถ้าไม่ติดว่ามีครอบครัวแล้วก็อยากประกวดอีกเหมือนกัน
ใช่ใช่ โอ้
<laughs> อยากประกวดด้วย
ใช่ค่ะ ก็มากันเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ Miss Grand China ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
แล้วเราอยากมีคำแนะนำให้น้องๆยังไงบ้างผู้เข้าประกวด
น้องเข้าประกวดปีนี้ค่ะ
ค่ะก็ถ้ากลับบ้านไปนะคะ ก็คว้าโทรศัพท์มาได้เลยก็ไลฟ์เลยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าถ้าเราเริ่มก่อนเราก็จะได้แสงก่อนเขาแล้วก็แคมเปญทุกแคมเปญที่บอสให้มาก็คือสำคัญมากๆนะคะ อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญก็ถ้าทำได้ทำไม่ได้ แต่ถ้าทำยังไงบอสก็ต้องเห็นสักวันหนึ่งแน่ๆค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมกลับไปไลฟ์ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ